เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นท่อน้ำแล้ว การใส่น้ำใส่ของเอิ้น ของอาจารย์เพิ่น นี่อาจจะเป็นห้องแบบที่มีน้ำตกไหลลงไปแล้วมั้ง อนาคตอาจจะเห็นสะพานนี่เนาะสะพานข้ามไป สะพานข้ามไปเพราะว่ามันเป็นปล่องน้ำไหล นั่นแหละ น้ำนี่ก็ดักน้ำมาจากข้างเทิง ไหลลงไปมองพุ่นนะ มองเพิ่นเฮ็ดศาลาทั้งลุ่มหมดนะ ก็เห็นละกุฏสีเขียวๆของพักของอาจารย์ เป็นทั้งกุฏ ค่าสังกะสีทั้งค่าไม้ ขันยางเลื่อยขึ้นขามเขาไปหันเป็นผาตากเสือ แต่ว่าจะย่างไปได้บ่นั่นแหละ จะขึ้นมาสำนีกับเมื่อยพอแห้งแล้ว ขึ้นมาอีกกับเมื่อยแล้ว นี่จะเป็นห้องน้ำเนาะ
มาย้ายขึ้นมา
ห้องน้ำ อยู่ นะ ท่านี่ว่าถ้ำผางูนะ ถ้ำผางูโอ้ต้นไม้ร่มเย็นไหลนี่กุฏิของอาจารย์ เป็นพักพิงอยู่นี่ โอ้ อ๋อจะมีทางลงไปอีก มีทางลงไปอีก เดี๋ยวที่วิดีโอ ไอ้เบิ้งเป็นตอนเป็นตอน ขันท้ายโดนร้ายมันดีอัพโหลดยาก มันช้า แค่นี้ก่อนวิดีโอนี่